ผู้ที่มีสติ รักษากายวาจาใจ ให้เป็นปกติ อย่างเนืองๆอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่มีสติ ระลึกถึงกาย มีสติอยู่กับกาย ทุกอริยบถที่ร่างกายขับเคลื่อน เอาสติไปจับไว้ที่กายเช่นเท้าขวาย่างรู้ เท้าซ้ายย่างรู้ มีสติ เอาสติรู้ ว่าเท้าขวาย่าง เท้าซ้ายย่างรู้ นั่งรู้นอนรู้ กินข้าวรู้ ทำอะไรทุกอริยบถ มีสติรู้ตลอดเวลา ตัวรู้ ก็คือตัวรักษา ตัวรู้ก็คือผู้ตื่น ผู้ตื่น ตื่นต่อ การขับเคลื่อนของร่างกาย ตื่น ต่ออารมณ์ความรู้สึก ที่มันปรากฏ รู้ เรียกว่ามีสติรู้ สิ่งที่เรารู้ เราไม่เข้าไปยึดติด เรามีสติรู้ อยู่เหนือสิ่งที่เรารู้ เรามีสติรู้สิ่งที่เรารู้ มันไม่เที่ยง สิ่งที่มันไม่เที่ยง เราเข้าไปยึดมัน ไปติดมัน เราก็เป็นทุกข์ ร่างกายของเราจิตใจของเรา สะเทือนหวั่นไหว ตลอดกาลเวลา มันเป็นปกติของมัน หากเรามีสติ เราก็จะเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้น เมื่อเราเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจิตมันสะเทือนหวั่นไหว เราก็รู้เฉยๆว่าจิตมันสะเทือนหวั่นไหว แล้วเราก็พิจารณาสิ่งที่มันทำให้จิตสะเทือนหวั่นไหว เราก็ต้องดูจิตทำไมจิตไปตกอยู่ใต้อำนาจสิ่งที่ทำให้จิตสะเทือนหวั่นไหว ถ้าจิตสะเทือนหวั่นไหวจิตก็ยังขาดการเป็นผู้รู้ เมื่อจิตขาดการเป็นผู้รู้จิตก็สะเทือนหวั่นไหวจิตก็ตกอยู่ใต้อำนาจ ของคำว่าไม่เที่ยงอนิจจัง ถ้าจิตนั้น เข้มแข็งจิตนั้นมั่นคง จิตนั้นจะไม่หวั่นไหว จิตที่ไม่หวั่นไหวจิตนั้นมั่นคง ต่อสภาพเหตุการณ์ต่างๆที่มันกระทบ สติเป็นผู้ควบคุมจิต ให้จิตนั้นไม่หวั่นไหว ให้จิตนั้นมั่นคง ให้จิตนั้นยั่งยืน ให้จิตนั้นงอกงาม ด้วยปัญญา เมื่อจิตเราเป็นจิตผู้รู้ จิตนั้นก็รู้เฉยๆอะไรจะเกิดขึ้นรอบๆกายเรา จิตมันก็รู้ จิตแล้วก็ไม่ตอบสนองสิ่งที่จิตรู้ เพราะจิตมันรู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่เที่ยง จิตรู้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ รู้ จิตก็รู้ว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดีเป็นสิ่งที่ไม่ทน สิ่งที่ทนได้ยาก การฝึกจิตก็ให้จิตรู้สิ่งที่จิตรู้ ไม่ให้มีค่าไม่ให้มีความหมายใดๆทั้งสิ้น เช่นตาสัมผัสกับรูปตาก็เห็นรูปไม่มีค่า หูสัมผัสกับเสียงหูนั้นก็เสียงนั้นก็ไม่มีค่า จมูกสัมผัสกับกลิ่น จะกลิ่นนั้นก็ไม่มีค่าสำหรับจมูก ลิ้นสัมผัสกับรสชาติอาหารรสชาติอาหารนั้นก็ไม่มีค่า กายใจเราสัมผัสถูกต้อง วัตถุสิ่งของ อารมณ์ความรู้สึก ก็ไม่มีค่าใดๆในการฝึกจิต เพื่อให้จิตเรารับรู้สิ่งต่างๆไม่ให้เกิดค่าไม่มีค่า เมื่อมันไม่มีค่ามันก็ไม่มีสุขมีทุกข์สุขทุกข์ก็ไม่เกิด ส่วนมากจิตของเราไปรับรู้สิ่งต่างๆมันจะเป็นสิ่งต่างๆมันจะเป็นมีค่าหมด เพราะเราไม่ได้ฝึกจิต จิตนั้นก็จะมีค่า ตาเห็นรูปก็มีค่าหูสัมผัสกับเสียงก็มีค่าหลงไหลในเสียง หลงไหลในรูป หลงไหลในกลิ่นหรือเกลียดชังในกลิ่น มันจะเป็นอย่างสองอย่างในตัวมันเองหลงไหล กับเกลียดชัง ชอบไม่ชอบ นั่นคือสภาวะจิตที่เราไม่เคยฝึกจิตก็ตกอยู่ใต้อำนาจ ดังชาวโลกปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้ตกอยู่ใต้อำนาจพอใจไม่พอใจ ตกอยู่ใต้อำนาจสุขกับทุกข์ทุกลมหายใจ เพราะเราไม่สามารถปลดเปลื้องสิ่งเหล่านี้ออกจากจิตใจเราไปได้ เพราะเราไม่สามารถ ระงับยุติสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราไม่ได้ เพราะสภาวะจิตเราอ่อนแอหวั่นไหว เมื่อสิ่งใดที่มีค่าสิ่งนั้นก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ ทุกข์ก็คือก้อนน้ำแข็งมันก็ละลายและเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นก็ทำให้เรามีค่าอีก ก็คือให้เราสุขสุขมันก็เปลี่ยนแปลงสุขก็เหมือนก้อนเกลือที่สุดก้อนเกลือก็ละลายเปลี่ยนแปลง ทุกอย่าง ที่มันอุบัติเกิดขึ้น ล้วนเปลี่ยนแปลงและเสื่อมไปทั้งสิ้น ไม่ว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว โลกจักรวาล สิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิตร่างกายของเรา ชีวิตของเราก็อยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลง ทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของจิตใจที่มันถูกกระทบ ให้เราเท่าทันหรือให้เราเข้าใจจิต ไม่ให้จิตนั้นตกอยู่ใต้อำนาจของการเปลี่ยนแปลง การฝึกจิตให้จิตอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลง ให้การฝึกจิตให้เข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลง ของร่างกายจิตใจของเรา จิตใจของเรานั้นเมื่อได้รับการฝึกฝนอบรม จิตก็จะเป็นจิตผู้รู้ รู้เฉยๆ รู้เฉยๆเหมือนเด็ก6 ขวบ รู้เฉยๆแต่ยังเข้าไม่ถึงตัวรู้ เหมือนเด็ก6 ขวบ พิจารณาดูว่าเด็ก6 ขวบมันรู้อะไรบ้าง พ่อแม่มันก็ยังไม่รู้ แต่มันคุ้นเคยเฉยๆว่านี่คือพ่อ คุ้นเคยกับว่าพ่อแม่ พ่อมันยังไม่รู้ดีมันยังก็ไม่รู้ มันยังไม่รู้ทั้งสิ้น สิ่งที่เรารู้คือสิ่งที่เราสอน มันก็ได้แค่หนึ่งคำสองคำยังไม่หมดไม่จบ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจิตของเรา มันจึงเป็นจิตที่ขาดปัญญา เมื่อจิตขาดปัญญาจิตนั้นจึงยึดมั่นถือมั่นสิ่ง ต่างๆ เข้าใจว่าสิ่งตัวนั้นจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เข้าใจว่าสิ่งนั้นจะทำให้เรามีความสุขเข้าใจว่า สิ่งนั้นจะทำให้เราเกิดความทุกข์ เราไปเข้าใจอย่างนี้ ทุกข์มันก็ที่ใจ สุขมันก็ที่ใจ แต่เรากลับไปแสวงหาความสุขนอกกายนอกใจ เรากลับไปแก้ปัญหานอกกายนอกใจ เพราะมันทุกข์ที่ใจ มันได้ไปทุกข์ที่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง มันทุกข์บ้านที่เราอยู่ เราก็ต้องแก้บ้านที่เราอยู่ ปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็ต้องแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านให้ได้ เราไม่ควรเอาปัญหาไปผูกกับสิ่งต่างๆนอกบ้าน เพราะสิ่งนี้ถึงมีสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงทำให้ฉันเป็นอย่างนี้สิ่งนี้ทำให้ครอบครัวฉันเป็นอย่างนี้นี่คือหลงทาง ทุกข์อยู่ที่ใจ ทุกข์อยู่ที่ใจสุขอยู่ที่ใจแล้วก็แก้ที่ใจของเรา ทุกข์เพราะเราตกอยู่ใต้อำนาจสิ่งที่มันเกิดขึ้น สุขก็เราตกอยู่ใต้อำนาจสิ่งที่มันเกิดขึ้น สุข ทุกข์สุขมันตอบสนองเป็นสิ่งที่เราต้องการแล้วก็บอกว่ามันสุข ทุกข์เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการมันเกิดขึ้นกับเราแล้วก็บอกว่ามันทุกข์ ทุกข์มันเกิดจากจิตที่มันไม่รู้ สุขก็เกิดจากจิตที่มันไม่รู้ ถ้าเราฝึกจิตแล้ว เราจึงรู้ว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดี มันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทั้งสิ้น สุขก็เปลี่ยนแปลงทุกข์ก็เปลี่ยนแปลง ผู้ที่ไม่ได้ฝึกจิตก็ตกอยู่ใต้อำนาจสองคำสุขกับทุกข์ ผู้ที่ได้ฝึกฝนจิตสุขทุกข์ไม่มีค่า ผู้ที่ฝึกฝนจิตแล้วเกิดปัญญาสุขทุกข์ไร้ค่า สุขทุกข์เป็นสิ่งไร้ค่า สุขทุกข์เปรียบเสมือนหญ้าที่ควายกินไม่มีค่าสำหรับมนุษย์ ผู้ที่ฝึกฝนจิต จะเห็นความสงบ มีค่าเกิดค่ากับชีวิต ให้เห็นความสงบเกิดค่ามีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิตแต่ละวัน มนุษย์ที่ฝึกจิตจึงเห็นความสงบเป็นอาหาร ถ้าความสงบ มีค่าสำหรับมนุษย์ความสงบก็เปรียบเสมือนข้าวที่เรากิน นั่นแหละ มันมีค่าสำหรับผู้ที่ฝึกจิตผู้ฝึกจิตจึงเห็นความสงบมีค่า ผู้ที่ฝึกจิตแล้วเกิดปัญญาจึงเห็นทุกข์ไม่มีค่าเห็นสุขไม่มีค่า เห็นสุขกับทุกข์เป็นสิ่งที่ไร้ค่า สุขทุกข์จึงไม่มีค่าสำหรับผู้ที่มีปัญญา เพราะเข้าใจมันว่ามันเป็นปกติของมัน แต่ความสงบนี่เป็นสิ่งที่เราต้องสร้าง เหมือนเราสร้างบ้านนะความสงบ เราจะต้องสะสมปัจจัย เหมือนเราเริ่มแต่งงานใหม่ ถ้วยช้อนก็ยังไม่มี หม้อนึ่งไหข้าวก็ไม่มี โต๊ะเก้าอี้ก็ไม่มีเราจะต้องสะสมสะสมสะสม สมาธิก็คือสะสมการฝึกฝนก็คือการสะสมความว่ามั่นคงสะสมคำว่าสมาธิมันจะเป็นบ่อเกิดแห่งกำลัง และมันเป็นพลัง นะและเป็นพลัง เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน จิตที่เกิดปัญญาจะเห็นคุณค่าความสงบเหนือกว่าความสุข จึงรู้ว่าความสุขเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับจิต จึงรู้ว่ากายกับจิตมันต้องการความสงบ ทั้งกายทั้งจิตมันต้องการความสงบ ทุกวันนี้กายกับจิตเรามันไม่ได้เกิดความสงบมันเกิดแต่ความสุขเกิดแต่ความทุกข์ ทุกข์จากเราก็เป็นทุกข์ สุขจากเราก็เป็นทุกข์ทุกข์เกิดเราก็เป็นทุกข์ชีวิตเราจะอยู่ตรงไหนล่ะถ้าหากเราไม่มีความสงบ ถ้าเราเห็นความสงบ เราก็จะทิ้งสุขทิ้งทุกข์ เราก็จะเห็นทุกข์ไม่มีค่าสุขไม่มีค่า ถ้าตราบใดเรายังมีลมหายใจเห็นสุขมีค่าทุกข์มีค่าชีวิตเราไม่มีความสุขเด็ดขาด ชีวิตเราไม่ได้พบสัจธรรม ชีวิตเราไปเข้าไม่ถึงธรรม ชีวิตเราก็จะตกอยู่ใต้อำนาจอาธรรมตลอดกาลเวลา ชีวิตทุกชีวิต ส่วนมาก มันไม่ได้ฝึกจิต เมื่อไม่ได้ฝึกจิตมันก็ตกอยู่สิ่งคำว่าไม่รู้ตกอยู่ใต้คำว่าไม่รู้ เมื่อเราฝึกจิตเราจะตกอยู่ใต้อำนาจ สิ่งที่รู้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  แยกแยะได้สิ่งที่เราควรรู้กับสิ่งที่เราไม่ควรรู้ เพราะจิตเรารู้เรื่องกิเลส จิตเรารู้เรื่องธรรมจิตเรารู้เรื่องอธรรม และเราก็เลือกได้ว่าสิ่งที่เป็นธรรมกับสิ่งที่ไม่เป็นธรรม มันก็จะรู้ว่าสิ่งที่ควรเลือกกับสิ่งที่ไม่ควรเลือก ชีวิตของเรา เราต้องดูแล จิตด้วยสมาธิ หรือเอาสติไปดูแลจิต หรือเอาจิตไปดูแลกาย เอาสติไปดูแลจิต และเอาจิตไปดูแลกาย มันจะมีขั้นตอนของมัน ในตัวสติก็คือตัวปัญญา ประกอบไปด้วยปัญญาในตัวสติก็ประกอบไปด้วยความอดทน ในตัวสติก็ประกอบไปด้วยวิริยะภาคเพียร มันประกอบไปด้วยหลักธรรมทั้งสิ้นมาช่วยกัน ชีวิตของเราเนี่ย มันมีพลังและมันมีอานุภาพ ถ้าเราได้รับรู้เรื่องธรรมเนี่ยมันจะมีพลังมหาศาล ทุกวันนี้จิตเราไม่ได้ฝึกมาเลยไม่มีพลัง เมื่อจิตไม่มีพลังเนี่ยมันก็พ่ายแพ้ความสุขความทุกข์ ความสงบก็ไม่เกิด เราสร้างจิตให้จิตเห็นความสงบ ให้จิตเข้าถึงความสงบ รู้เรื่องความสงบเข้าถึงความสงบ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีความหมาย ต่อการดำเนินชีวิตแต่ละวันแต่ละวัน ชีวิตของเรา เราจำเป็นต้องดูแลและรักษา ด้วยตัวเราเอง พระพุทธเจ้าถึงสอนให้เรารู้เรื่องธรรมะ ให้เรามีปัญญาให้เราเกิดปัญญา เมื่อจิตเราเกิดปัญญาเนี่ยจิตนั้นก็สงบตลอดกาล จิตเกิดปัญญาจิตนั้นก็จะมั่นคงตลอดกาล จิตเกิดปัญญาจิตจะไม่หวั่นไหวตลอดกาล ทุกวันจิตเราหวั่นไหวทุกชั่วโมง จิตเราอ่อนแอทุกชั่วโมงจิตเราสงสัยทุกชั่วโมงนี่แหละทำให้เราไม่สงบ ถ้าจิตเราสงบเนี่ย มันก็มั่นคงเกิดยั่งยืนเกิดงอกงามเกิด ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย มีสติ ดำรงตนด้วยศีลสมาธิปัญญา มีสติฝึกฝนจิตให้จิตรู้เรื่องธรรม ฝึกฝนจิตให้จิตรู้สิ่งที่เป็นอาธรรม ฝึกฝนจิตให้จิตรู้ว่าสิ่งที่เป็นอาธรรมเบียดเบียนกายใจของเรา ฝึกฝนจิตให้จิตรู้ ธรรมะเป็นผู้สร้างสรรค์ชีวิต รู้ว่าธรรมะเป็นผู้ที่ทำให้ชีวิตเรามั่นคงยั่งยืนงอกงาม ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร